มาครั้งแรกนี่ที่ว่าแต่เพิ่นเปิดปิดพร้อมแล้วนะ
เอา สวัสดีพี่น้องเอฟซีทั้งหลาย มื้อนี้ <laughs> แม่กายพารวยสิไปวัดกุดแห่ นี่แหละ กำลังจะไปนี่แหละจ้า สิไปหาตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ ไปฝากพี่น้องเอฟซีได้อจ้าเด้อ เบิ่งเอาเด้อ เด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาวัดกุดแห่ เพิ่นกำลังสร้างจ้ะ สร้างพุ้นน่ะ สร้างหลวงปู่พิบูล 24 เมตรว่าซั่น เดือน 9 เพิ่นสิให้แล้วว่าซั่นพุ้น คนพวมกำลังสร้างพุ้นค่ะ อันนี้แม่นเพิ่นสิเอาปู่ชีผ้าขาวมาอีก เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เพิ่นสร้างอีหลีนะเนี่ย ปู่เพิ่นสร้าง พระอาจารย์นะ สร้างคักพุ้นน่ะ เบิ่งดู อันนั้นมัน หลวงปู่พิบูลว่าซั่น ทั้งสูง 24 เมตร เพิ่นกำลังสร้าง เบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะเพิ่นสร้าง เห็นบ่ โอ้ จระเข้ เบิ่งเด้อ ตัวนี้ติ เบิ่งเด้อ เพิ่นสร้างอีหลี บ่แม่นเพิ่นบ่สร้างเด้อ เพิ่นบ่ได้เอาไปใส่ดอกเด้อเงินคำ เพิ่นสร้าง เบิ่งดู พวมสิเต็มวัดแล้ว สร้างคักสร้างแน่ พุ้นน่ะ อีแข่ใหญ่ จระเข้ใหญ่จ้ะ ยังทันได้แล้ว เบิ่งเด้อ แม่กายสิพาไปเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์นำว่าเพิ่นได้มีตัวใดบ่ แม่กายพารวย ซอยกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้าเด้อ อันนี้เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วจ้ะ จระเข้ใหญ่ อันนี้สิมาขอเบิ่งจอมปลวกเพิ่น เพิ่นแล้วบ่ เข้าได้บ่ โอ้ บ่ได้ อันนี้ <laughs> ส่องได้บ่จ้ะ ส่องได้บ่นี่ เข้าได้บ่ เข้าไปส่องนี่ได้บ่จ้ะ อ๋อ ใส่ล่ะ แม่ไก่ เอา <laughs> เด้อ ปู่เอ้ย อนุญาตบาดคำเด้อ ลูกหลานมาขอเลขขอเบอร์นะ บ่เว้าแนวอื่นดอกเนาะ บ่มีธูปมีเทียนบ่ฮะ เด้อ เบิ่งเอาเด้อ พ่อแม่พี่น้องนะ นี่คือจอมปลวกเพิ่นจ้ะ เห็นตัวใดบ่ อนุญาตบาดคำลูกหลานนั่งบ่ได้ เจ็บขาคัก อันใหม่ๆ บ่นี่ เบิ่งเอาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ตัวใดเบิ่งนำแน่ นี่คือจอมปลวกอยู่กุดแห่เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเอา เห็นบ่จ้ะ เลข 57 นะจ้ะ 57 บ่ 57 กับ 37 บ่นี่ นี่เด้อจ้ะเด้อ นี่ 57 คัก ชัดบ่จ้ะ อยู่จอมปลวกกุดแห่เด้อจ้ะเด้อ คันมักก็เอา คันบ่มักก็ผ่านไป นี่แหละ ชัดปานหยัง ชัดคักเลย 37 บ่ 3 ก็ 5 <laughs> คือคักคือแน่อยู่ ว่ามันชัดคักอยู่นั่นน่ะ พุ้น พุ้นน่ะ อันหนึ่งน่ะจ้ะ 5 นี่งามโพดงามเหลือ 73 บ่ 73 คือ 73 น่ะหลายกว่า เบิ่งเอาได้อจ้ะเด้อ คันสิไปซี้ก็มือแฮงบ่นั่น เบิ่งเอาจ้ะ 75 73 หม่องจุดนี่พันคือ 7 คือ 57 จุดนี่ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งพี่ก่อน ลูกหลานขอโชคขอลาภนี่เด้อ จอมปลวกเอ้ย แต่ว่าได้มาแต่บ้านแล้วดิ 57 นะ 57 กับอัน 37 นะ ไปเอาอยู่จอมปลวกคือกัน 57 37 เบิ่งจั่งหนึ่งคือเลข 5 เบิ่งจั่งหนึ่งคือเลข 3 นะ เบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละ เอ้ย ปู่เอ้ย โปรดภัยลูกหลานเด้อ เพิ่นกำลังเฮ็ดจ้ะ กำลังเฮ็ด เฮ็ดหม่องหยังนี่เหรอจ้ะ สิเอาไผมาใส่นี่ไว้จ้ะ เพิ่นสิเอาหยังมาใส่นี่ เอาปู่บ่
ครับ
ปู่ศรีสุทโธ
ครับผม
โอ้ ปู่ศรีสุทโธกับย่าเนาะ
ครับ
เนี่ย อันนี้แม่นหยัง ใส่หยังนี่ พญานาคบ่
ครับ เป็นภาพเรานะ
โอ้ พุ้นจะสร้างเพิ่นอยู่เทิงๆ พุ้น เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอีหลี บ่แม่นเพิ่นบ่เฮ็ดบ่สร้างดอก คนซาคนลือซื่อๆ เฮ็ดความสิสำเร็จแล้วเพิ่นนี่ พุ้นน่ะเฮ็ดลายงามปานหยังเบิ่งโลดพุ้น อัน ค่ะ พุ้นน่ะเพิ่นสร้าง เพิ่นสร้างคักสร้างแน่อีหลี หอระฆังเพิ่นก็สิแล้วแล้วพุ้นน่ะ อย่าไปเชื่อข่าวลือเด้อว่าเพิ่นบ่สร้างจ้า เพิ่นสร้างคักอยู่ อันนี้จระเข้โตเก่าตั้งแต่ดั้งเดิม แม่น เออ เบิ่งเด้อ เนี่ย เพิ่นสร้างคักสร้างแน่อยู่วัดตาด ลูกหลานขอโชคขอลาภแหน่เด้อ ให้เห็นเป็นตัว ห้าคักบ่น่ะ ห้าอยู่ไส ห้าวัน อยู่นี่ได้ห้าตัวเดียว งามปานหยัง ห้าเด้อนี่เด้อจ้ะนะ ห้า นี่ ห้าตัวเดียว ตัวนี้แม่นหยัง โอ้ย อันนี้มัน 57 เด้อจ้ะเด้อนี่ เนี่ย ลูบไปแล้ว เหลือแต่เจ็ด เอาห้าพี้โลด นี่เจ็ด นี่เจ็ด นี่เจ็ดเด้อ นี่ห้า ห้างามปานหยัง มีบ่ งามคักเด้อจ้ะเด้อ ห้า ห้าหยังนี่ ตัวนี้แม่นตัวหนึ่ง ว่ามันเป็นนี่เป็นเลขเจ็ดก็แม่น พี้เลขเจ็ดตัวหนึ่งเพีย เพีย นี่เลขเจ็ดตัวหนึ่งนี่ นี่เลขเจ็ดเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็เลขห้านี่ แต่ว่าห้าใหญ่อยู่พี้ ห้าใหญ่อยู่พี้จ้ะ เพียห้าใหญ่ ห้าใหญ่คักเลย เป็นเลขห้ามงกงเลยนี่ นี่ได้อจ้ะเด้อ สิขีดให้เบิ่ง นี่ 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 ห้า บาดนี้เจ็ดอยู่พี้จ้ะ นี่เจ็ด แล้วห้าตัวน้อยๆก็ยังมีอีกเนี่ย เนี่ย ห้าตัวน้อยๆอยู่เฮียงเลขเจ็ดอยู่นี่นี่ แต่ว่ามันห้าหยังนี่ นี่มันหยัง เนี่ย เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเอฟซี คันมักคันชอบก็เอา คันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไป ซอยแม่ไก่กดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้าเด้อ แม่ กายพารวย ไปหาเลขเด็ดๆดังๆมาให้หมู่ ซอยกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้ตัวเลขเด็ดๆใหม่ๆ ข่าวสาร อันนี้ก็คือกุฏิแห่จ้ะ มื้อนี้วันที่ 6 จ้ะ 6 มิถุนา เพีย จระเข้ใหญ่เพิ่นเพีย หางสุดเพิ่น มาเบิ่งนำกันจ้ะ ไปหาถามคนก่อนจ้ะว่า โอ้ ศาลาเพิ่นก็แล้วแล้วตน หาถามคนว่าทางไปปู่ไพไปไส โอ้ย เพิ่นคือเฮ็ดงามแท้บาด เบิ่งเด้อจ้ะ จระเข้น้อยเพิ่นติดไว้นำเสา คืองามคักแท้ เบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ งาม มีช้าง มีควาย เอา ควายคือมีอันตุ๊กแกอยู่หั่นเนาะ บาดนี้คือมีอันนั่นอยู่หั่นเนาะจ้ะ นั่นควาย มีขี้เกียจจ้ะ นี่ก็คือจระเข้จ้ะ อันนี้ อันนั้นเพิ่น หน้าประตูโขงเพิ่น เพิ่นมีช้างมีม้ามาวางไว้แล้ว มีช้างมีควายจ้ะ ช้างกับควาย เด้อจ้ะ เอ้ย เบิ่งเอาเด้อหุ่น งาม นี่แหละเพิ่นสร้าง เบิ่ง ย่างไปเบิ่งศาลาเพิ่นก่อน โอ้ย อันนี้ก็มีกับแก้ว ก็มีขี้เกียจคือกัน เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ตัวนี้ก็มีอยู่ประตูข้างนั้นก็มี ข้างซ้ายก็มี ข้างขวาก็มีค่ะ ตุ๊กแก ขี้เกียจน้อยจ้ะ สิจับอยู่นำควายจ้ะ เบิ่งเอาเด้อว่ามันควายคือหมู <laughs> หมูบ่คือควาย หมูซะดอกเนาะ หมูซะดอก พุ้นเด้อจ้าเด้อ ศาลาเพิ่นก็เฮ็ดสิแล้วแล้ว งามแล้วพุ้นน่ะ สิถามไผน้อบาดนี้ พุ้นน่ะ ศาลาจ้ะ เบิ่งเอา งามอีหลี จระเข้ใหญ่สองตัว เด้อจ้า ไอ้ศาลา เพิ่นเฮ็ดให้งามอีหลีพุ้นจ้ะ จระเข้ใหญ่ เอา คลิปนี้ก็ขอจบลงเพราะเพียงแค่นี้แหละจ้า